เรื่องกรณีบอสหมอเอกคงไม่ต้องเกริ่นอะไรเยินเยอะแล้ว เพราะว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับตัวบอสหมอเอกที่เรานำเสนอเราก็ไปตรวจสอบนิด้าใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีรายชื่อชื่อปัจจุบันที่เป็นด็อกเตอร์เราก็ไปตรวจสอบในส่วนของอะไรบ้างนะ
แพทยสภา
แพทยสภาก็ไม่มีชื่อหมอเทคนิคการแพทย์ก็พบว่าขาดใบการต่อไปประมาณห้าปีภาพของบอสเอกครับซึ่งเป็นหมอแต่ไม่ใช่หมอจริงคุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้งานเข้าเรียบร้อยแล้วเพราะหลังจากที่ช่องแปดได้มีการตรวจสอบคือวันนี้เออลืมบอกภาพที่เขาขึ้นเวทีหน่อยเห็นบอกว่าจริงๆวันนี้คุณพอเองเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ออกมาพูดเรื่องนี้นะเพราะในรายการของพี่หนุ่มเนี่ยปรากฏว่าก็มีการถาม เรื่องของบอสเอกเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมถึงไปปรากฏตัวอยู่บนเวทีเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับเขาก็บอกว่าหมอเอกเนี่ยจบเทคนิคการแพทย์แต่พอเองเนี่ยก็อธิบายความบอกว่าคนก็เลยเรียกว่าเป็นหมอ แต่ก็แน่นอนแหละมันก็มีคำถามแต่เขาแทนตัวเองว่าหมอเลยไง
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเรียกติดปากถูกไหมฮะก็คุณแทนตัวเองมีคลิปไปเปิด YouTube ย้อนหลังดูก็ได้นะฮะของช่องแปดไม่ต้องเปิดซ้ำแล้วเดี๋ยวจะให้ดูของใหม่เพราะประเด็นก็คือคุณผู้ชมฮะวันนี้ตัดภาพไปที่ทางด้านของพลอากาศเอกนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญท่านเลขาธิการแพทยสภาซึ่งท่านให้สัมภาษณ์เราไปวันแรกแล้วท่านก็น่ารักเช็คให้เลย
ค่ะ
ท่านบอกอ๋อไม่มีครับเขาไม่ใช่หมอนะครับ
ใช่ค่ะ
ปรากฏวันนี้ท่านไปแจ้งความแล้วนะฮะคือถ้าเราลองเปิดภาพหมอเอกเนี่ยคุณผู้ชมฮะตอนที่เขาเป็นหมอเป็นหมอในอิริยาบถอื่นๆเอาขึ้นมาประกอบถามว่าท่านเลขาวันนี้ท่านแจ้งกองปราบดำเนินคดีบอสหมอเอกนะฮะหนึ่งในผู้บริหารดิไอคอนกรุ๊ปโดยพลอากาศเอกนายแพทย์อิทธพรท่านบอกว่าผมในฐานะเลขาธิการแพทยสภาได้รับมอบหมายให้แจ้งความดำเนินคดีคุณผู้ชมฮะ บอสหมอเอกในความผิดฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบวิชาชีพเวชกรรมสองห้าสองห้าพศ มันต้องมีคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยหลายคลิปเลยแล้วก็อ้างว่าเป็นด็อกเตอร์อ้างว่าเป็นหมอหรือแม้แต่คลิปเสียงต่างๆในอดีตที่มันถูกตัดทอนในโซเชียลมีเดียเขาก็เรียกตัวเองว่าหมอซึ่ง
ค่ะ
ปรากฏว่าท่านเลขาเอาคลิปนี้แหละฮะโดยเฉพาะคลิปที่มีการภาพนิ่งที่ตรวจคนข้งของไข้ บอกว่าทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานส่งให้กับตำรวจด้วยแล้วในส่วนของสภาเทคนิคการแพทย์ก็บอกว่าเขาจบเทคนิคการแพทย์ไม่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมส่วนมีใบประกอบวิชาชีพเทคนิคการแพทย์หรือไม่อยู่ในระหว่างการตรวจสอบซึ่งต้องยืนยันว่ามีแต่ไม่ได้ต่อและขณะเดียวกันแบบนี้ถือว่าเรียกว่าเป็นหมอเถื่อนได้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยขอฝากไปยังกลุ่มแพทย์ให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้ภาพลักษณ์ของตัวเองในการสร้างความน่าเชื่อถือต่อผลิตภัณฑ์เพราะนอกจากผิดกฎหมายคุณยังผิดจรรยาบรรณอันนี้สำหรับหมอจริงแต่สำหรับเอกนั่นคือหมอเถื่อนฟังเสียงท่านเลขาฮะ
ค่ะ สองผมในนามของแพทยสภานะครับ ก็ได้รับมอบหมายให้มาดำเนินการ แจ้งความดำเนินการตามกฎหมายนะครับ คดีกับคุณหมอที่ใช้ชื่อว่าบอสหมอเอก เนื่องจากว่าได้มีพฤติกรรมทางโซเชียลมีเดียที่เชื่อได้ว่ามีการ ทำ มีการประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม สองห้าสองห้า ครับ ในช่วงแรกเนี่ยครับเราได้ประสานกับทางสภาเทคนิคการแพทย์นะครับพบว่า ท่านผู้นี้เนี่ยจบทางเทคนิคการแพทย์นะครับ แล้วก็ไม่ได้รับใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมทางแพทย์แต่อย่างใดนะครับ เทคนิคการแพทย์ก็จะเป็น
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้หลักฐานชิ้นสำคัญที่วันนี้ช่องแปดจะเปิดนะฮะแน่นอนดูช่องแปดจะมีประเด็นที่เปิดขึ้นมาเราก็ทำหน้าที่สื่อเพราะอย่างที่บอกมันมีเรื่องหนึ่งต้องขอบคุณข้อมูลจากอีซอขยี้ข่าวด้วยคุณผู้ชมฮะอีซอเนี่ยเขาลงภาพเอาไว้แล้วเขาสงสัยเอ๊ะรถของคนหน้าคล้ายหมอเอกเนี่ยนะฮะแม่ผมไม่อยากเรียกหมอเลยรถของคนหน้าคล้ายเอกหมอเถื่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าเพราะท่านเลขาที่บอกอย่างนี้คือหมอเถื่อนนะฮะไม่ได้พูดเองนะ เอกหมอเถื่อนคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าเปิดภาพนิ่งครับมันมีภาพรถเบนซ์จอดอยู่แล้วมันก็มีการลากรถออกมา มีปอร์เช่ด้วยนี่ฮะแล้วก็พวกเบนซ์เดี๋ยวลองขึ้นมาประมวลนี่นี่ฮะ
ค่ะ
อีซอลงเรื่องราวสงสัยว่าเอ๊ะคนที่เป็นหมอเถื่อนเนี่ยกำลังย้ายรถออกจากคอนโดหรูใช่หรือไม่ คุณผู้ชมฮะนี่จะเห็นฮะเห็นไหมฮะรถจอดอยู่แบบนี้เลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็เหมือนจะมีการย้าย ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราลงไปที่คอนโดดังกล่าวถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
โดยเบื้องต้นวันนี้ขอดูสถานที่จริงหน่อยรู้สึกมันจะมีคลิปใช่ไหมใต้ถุนอาคารนี่นี่ขึ้นคู่กับภาพนิ่งเมื่อกี้นี้เอาไว้
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเราก็ถามว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย มันมีการย้ายรถจริงหรือเปล่าปรากฏว่าคุณบุญส่งแกเป็นพวกวินมอเตอร์ไซค์ก็บอกเอาจริงผมไม่ค่อยรู้หรอกแต่ว่าวันที่สิบสองตุลา เอ๊ะวันนี้วันที่เท่าไหร่เมย์
วันนี้วันที่สิบสี่ค่ะ
อ้าวก็เมื่อเร็วๆนี้ดิ
สองวัน
ภาพรถยกที่คุณผู้ชมเห็นรถลากรถลากไม่ใช่รถยกนี่ฮะ
ค่ะ
มาวันที่สิบสองตุลาครับ โอ้โห เน่ไวเวอร์ แล้วก็ลากรถคันสีดำออกจากคอนโดลากหนึ่งคันคุณบุญส่งบอกผมไม่รู้ว่าเป็นของใครหรอกนะแต่มันลากจริงๆคือสิบสองฟังเสียงคุณบุญส่งและเดี๋ยวจะให้ดูอะไรบางอย่างฮะ
ค่ะ
สไลด์เนาะ
เพราะผมไม่เคยคุ้นนะไม่เคยเห็นนะ
ส่วนตัวเคยไปส่งลูกค้าข้างในไหมครับพี่
ไปรับเขาไปรับมารับเข้าไปรับ
เป็นยังไงบ้างตรงเราเคยไปที่แบบลานจอดรถชั้นชั้นสี่ไหม
อ๋อ ปกติแล้ววินจะไม่ค่อยลงไปส่ง ข้างล่างหรอกครับ
อ๋อจะส่งหน้าตึก
ส่งแต่หน้าตึก
ครับแล้วเราเคยเห็นรถหรูพวกนี้ไหมครับเวลาขับเข้าออกที่มีป้ายแดง
มันเหมือนไม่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 ค่อยได้สังเกตอะนะว่าว่า
แล้วเมื่อสองวันที่แล้วเห็นว่ามีรถสไลด์อ่ะเขามาสไลด์รถ
เออมีเพื่อนเขาบอกว่ามีมีมีรถมาแต่ไม่รู้ว่าขนรถอะไรแต่ว่ามีมา
เพื่อนเราเล่าว่ายังไงบ้างครับที่เพื่อนเล่าให้ฟัง
บอกว่าเห็นมีรถเข้ามาผมถามเขาว่าเห็นรถไหม
คุณผู้ชมครับคือก็น่าสนใจเพราะบอสหมอเอกจะสนิทกับบอสพอ
ค่ะ
บอสพอยืนยันว่าผมไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายอะไรเลยถูกไหมฮะนาฬิกาผมก็ขายไปบ้างบางส่วนเอาไปซื้อที่ดินซึ่งถ้าขายบางส่วนที่ดินก็น่าจะเป็นที่ดินที่เราเจออ่ะพอก็ยังมีน้ำหนักในการให้ข้อมูลแต่เอกเนี่ยนิ่งเลยฮะ
ค่ะ
<coughs> ปรากฏว่าเราไปพูดคุยกับอีกคนหนึ่งเป็นแหล่งข่าวของเราชื่อว่าคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตบอกว่าเอาจริงๆภาพรถภาพนิ่งที่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นขึ้นมาสักนิดหนึ่งฮะแล้วก็ภาพใต้ถุนตึกอาคารที่เราขับรถเข้าไปดูเนี่ยคือวันนี้ทั้งรถบงรถเบนซ์เนี่ยคุณผู้ชมฮะมันไม่มีแล้วปอช่งปอเช่เนี่ยมันไม่มีแล้วเราก็เลยไปถามคนให้ข้อมูลกับช่องแปดชื่อว่าคุณเบิร์ตบอกคุณเบิร์ตเอาจริงนะ
ค่ะ
ตัวของเอกเขาเนี่ยเขามีรถกี่คันปรากฏคุณเบิร์ตบอกกับเรามีประมาณ สี่ห้า คันพี่และเอาจริงนะอันนี้พูดแบบเป็นกลางเลย คุณเบิร์ตบอกว่าพี่รถทุกคันแปะโลโก้ The icon
อืม
ก็คือของพอเขาเนี่ยติดโลโก้เอาไว้ขณะเดียวกันเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือบอสหมอเอกได้เช่าคอนโดอยู่ห้าห้อง บอสหมอเอกเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่จะอยู่กับผู้ชาย
อืม
นี่ฮะโดยวันที่สิบเอ็ดแหล่งข่าวบอกกับช่องแปด เอกเริ่มทยอยขับรถหรูออกจากใต้ตึกที่คุณผู้ชมเห็นฮะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเขายังไม่ผิดผมต้องย้ำคำนี้บอกกับคุณผู้ชมเขายังไม่ผิดนะตำรวจยังไม่ได้มีการประกาศอายัดอะไรนั้นเป็นสิทธิ์ของเขาอะ
ค่ะ
ถ้าเอกจะขับออกก็เรื่องของเอกถูกไหมฮะแต่ถามว่าเอาช่องแปดรายงานทำไมเอาก็หาทรัพย์ให้จะได้รู้เพราะผู้เสียหายเป็นร้อยๆแล้วถูกไหมฮะแต่เขายังไม่ผิดเขาออกจริงๆก็คือช่วงสิบเอ็ด สิบเอ็ดคือเริ่มเอารถออกจากใต้ตึกฮะ แล้วถามว่าพี่ออกกี่คันเมื่อกี้พี่วินบอกกับเราวันที่สิบสามป่ะ
สิบสองค่ะ
สิบสองปรากฏว่าเขาออกได้สิบเอ็ดแล้วพี่ตอนออกเนี่ยจะทยอยออกภาพนิ่งเอาขึ้นมาอินเสิร์ตเขาบอกสิบเอ็ดผมเห็นรถ
ค่ะ
ถูกขับออกโดยบอสหมอเอกเป็นคนขับ โดยเริ่มทยอยขับออกก่อนสี่คันสิบสองบอสหมอเอกได้ให้รถสไลด์มาเอาปอร์เช่คาเยนออกไปอีกและหลังจากนั้นเนื่องจากถ้ามองในแง่ดีปอร์เช่คาเยนอาจจะสตาร์ทไม่ค่อยติดเขาก็เลยเรียกรถมาลากไหมคำถามคือแล้ววันนี้ใต้ตึกเหลือรถอยู่ไหมเขาบอกว่าตั้งแต่พอมันเกิดข่าวถูกไหมฮะพอวันที่สิบสองพี่ รถก็ไม่อยู่ห้องห้าห้องบนตึกไม่อยู่แล้วฮะ นี่ฮะ มันไม่เหมือนแม่ตั๊ก
อืม
คดีแม่ตั๊กเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้ายึดถูกไหมฮะแม้ว่าบางคันจะช้ามากเนี่ยนะฮะไอ้คันสีน้ำเงินแต่ตำรวจเขาก็มีเหตุผลของเขาจำได้ใช่ไหมต้องรอหมายศาล
ค่ะ ค่ะ
ห้าหกคันไปแล้วนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เขาก็ยังไม่ผิดนะแค่พูดเผื่อตำรวจเขาจะได้ยินอ๋อไปแล้วเหรอช่องแปดอ่าไปแล้วครับไปแล้วครับฟังเสียงแหล่งข่าวเบิร์ตฮะที่ให้ข้อมูลฮะ
รถของเขาอะครับจะเป็นรถแบบตกโฉมนิดนึงแต่เป็นแต่ใส่ป้ายแดงเช่นแบบอย่าง Porsche Cayenne อย่างเงี้ยครับสมัยก่อนเนี่ยเขาเขารถอะสิบกว่าปีละแต่ยังใส่ป้ายแดงอยู่เลยสังเกตง่ายๆครับรถที่จะเป็นของเขาง่ายๆกรอบป้ายทะเบียนทุกคันจะเป็นตา The iCon Group ผมมีเพื่อนเป็นเป็นเป็นตำรวจนะครับเขาก็สงสัยแปลกๆว่ารถพวกนี้เป็นรถขโมยหรือเปล่าเขาก็เอาเอาเลขตัวถังไปเช็คเช็คดูผู้ครอบครองนะครับว่าเป็นใครก็ปรากฏว่ารถเป็นชื่อของบอสพอลครับเหมือนว่าเขาก็ไปค้นต่อไปว่าเอ้ยบอสพอลครอบครองรถกี่คันก็ครอบครองรถประมาณสมัยนั้นนะครับน่าจะประมาณหกสิบเจ็ดสิบคันแต่เป็นชื่อบอสพอลหมดเลยมี Porsche Cayenne คันเดียวครับเป็นของบอสหมอเอกที่เหลือเป็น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 ของบอสพอลครับหลังจากมีกระแสข่าวหรืออะไรก็ตามนะครับ เขาก็ ย้ายรถคันนี้ออกแต่ลงมาสตาร์ทแล้วสตาร์ทไม่ติดเขาก็เลยต้องเอารถมาลากออกไปครับลากพอเช่ออกไปครับแต่รถคันอื่นขับออกไปได้ครับ
มองว่ายังไงบ้างพี่คือพอหลังเป็นข่าวเนาะมีคนตามหาตัวอ่าเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนรถเขาแบบมีการเคลื่อนย้ายออกไปเรามองว่ามันอาจจะ มีการเอาไปซ่อมหรือเอา เกี่ยวข้องกับคดีไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ที่เราคาดคิดอะครับ
ผมก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวครับเพราะว่า เพราะว่า รถอะไม่ขยับมาสองสามปีครับแบบอยู่จอดอยู่ซองเดิมตลอดเลยครับไม่เคยเอาไปใช้อยู่ดีๆทำไมแบบแบบ แปลกๆนะครับแล้วรถคันนี้ไม่ใช่ชื่อบอสพอลด้วยเป็นชื่อตัวเองด้วยกลัวลามมาถึงตัวเองหรือเปล่าครับ
แล้วรถที่เป็นชื่อบอสพอยังอยู่ไหมครับพี่ตอนนี้หรือว่าก็เอาออกไปแล้ว
เอาเอาออกไปแล้วครับออกไปแล้วครับเพราะว่า มี มีแม่ขายครับบางคนเนี่ยที่บอกมาครับว่ารถคันนี้ที่ได้มาก็คือเขาให้มาใช้โชว์เฉยครับเพราะว่าถ้าทำยอดไม่ถึงเขาก็ยึดรถคืนนะครับก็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 คือเลยสอดคล้องกันว่า ชื่อเป็นของบอสพอครับเขาก็ให้มาใช้เฉยครับ
ผู้ชมฮะอันนี้น่าสนใจ
อืม
คือแหล่งข่าวท่านนี้บอกกับเราว่ารถจริงๆแล้วอ้าวเมย์สรุปดิรายชื่อมันเป็นยังไง
ค่ะ คือทางด้านของรถที่เขาเห็นรวมๆ สี่ห้า คันนะคะ ก็จะมีรถ Benz E-Class หนึ่ง คัน Benz เอส แอล เค หนึ่ง คัน แล้วก็ Porsche Cayenne หนึ่ง คัน รวมถึงรถหรูๆ คันอื่นๆ รวมแล้วที่เขาเคยเห็น สี่ถึงห้า คัน แต่อย่างที่บอกเขาสงสัยด้วยความที่ติดป้ายสติกเกอร์ The Icon และทุกคันเนี่ยใส่ป้ายแดงแล้วเขาเขาออกออกบ่อย เขาก็เลยกลัวว่า เอ๊ะ เป็นรถขโมยมาหรือเปล่า เขาก็เลยให้ตำรวจไปเช็คทะเบียนปรากฏรถ
อืม
ห้า คัน ชื่อผู้ครอบครองเป็นชื่อของบอสพอลค่ะ
บอสพอถูกไหม
บอสพอลใช่ค่ะ มีคันเดียวที่เป็นชื่อของหมอเอก เออ บอสเอกเนี่ย ก็คือ Cayenne สีดำ Porsche Cayenne สีดำนะคะแล้วปรากฏว่าเพื่อนของคุณเบิร์ตเช็คไปอีกว่านอกเหนือจากรถที่จอดคอนโดแล้วเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วจากการเช็คไปบอสพอลมีชื่อครอบครองรถสมัยนั้นประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบคันทีเดียวค่ะ
โอ้โห หกสิบกว่าคัน
ใช่ค่ะ
โอ้โหหรือมันมีภาพนิ่งไหมเอาแหล่งข่าวขอบคุณแหล่งข่าวเอาภาพแหล่งข่าวออกแล้วขึ้นภาพนิ่งหน้าโกดังหน่อยดิที่มีรถจอดเยอะๆแหล่งข่าวท่านนี้ให้ข้อมูลกับเราว่าตำรวจเขาไปเช็ค
ค่ะ
บอสพอมีรถกี่คันนะชื่อ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ คัน
โอ้โห
จากการเช็คเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่แล้วนะคะ
สามสี่ปีที่แล้วยังไม่เป็นข่าวถูกไหม
ใช่ค่ะ
หกสิบกว่าคัน
อืม
เฮ้ย นี่ฮะแล้วที่จอดอยู่หน้าโกดังส่วนขวามือเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มกวนของบอสเอกถูกไหมฮะ
อืม บอสเอก
ซึ่งปรากฏว่าไอ้สามสี่คันก็เป็นชื่อรถของพอแต่ก็เหมือนกับน่าจะมีการขับออกไปส่วนของเอกเนี่ยวันนี้ห้าห้องคอนโดเขาเงียบกิ๊บคุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้
ค่ะ
ผมก็ต้องย้ำแม้บางคนบอกทำไมย้ำบ่อยว่าเขาไม่ผิดเอาก็เขาไม่ผิดแต่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราจะบอกเขาผิดก็ไม่ได้สื่อไม่สามารถปักปำก็แค่บอกรถขยับแล้วก็เท่านั้นเป็นรายงานข้อเท็จจริง ล่าสุดเอาวงจรปิดเนี่ยฮะเพราะช่องแปดเนี่ยจะเก่งมากเรื่องหาวงจรปิดดัตดนัยเนี่ยเขาเก่งนี่ดัตดนัยอีกแล้วเนี่ยนะรถห้าคันไปแล้วนะฮะซึ่งอาจจะไปพักอยู่บ้านไหนก็ได้เปิดวงจรปิดหน่อยล่าสุดวันนี้เราเจอวงจรปิดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นอะไรครับเอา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 ไปแล้ว
ไปแล้วไม่ทันดูเลย
ไหนมันคืออะไร
คือ Porsche Cayenne คันที่พี่บุญส่งวิน
อ๋อ
จอยยเมื่อสักครู่บอกว่าเห็นขนออกไปผ่านรถยกหรือรถรถสไลด์เนี่ยเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม เวลาประมาณ เก้าโมงยี่สิบหก นาทีค่ะ
ซึ่งย้ำรถเขาก็ยังไม่ได้ถูกอายัด
อืม
ก็มีสิทธิ์จะเคลื่อนย้าย
ค่ะ
ก็มีสิทธิ์แต่ก็แน่นอนแหละว่า คำถามก็คือห้าห้องคอนโดนี้
ค่ะ
บอสเอกเนี่ยพักอาศัย และทำไมรถมันต้องทยอยทยอยออกพร้อมกัน สิบเอ็ด
ค่ะ
สิบสอง มันเกิดอะไรขึ้นเพราะอย่าลืมวันนี้วันเท่าไหร่นะ
สิบสี่
สิบสี่ วันที่สิบสองคือวัน
วันเอ่อ
วันเท่าไหร่
วันที่สิบสองคือวันเสาร์
สิบสี่ บอสพอไปพบตำรวจวันไหนนะ
เอ
วันเสาร์
ค่ะ
วันเสาร์ รถขยับวันเสาร์
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ เอ๊ะเอารถไปไหน ก็ไม่ผิดอะแต่คุณเอาไปไหนในวันที่บอสพอถูกเรียกสอบ เอออันนี้น่าสนใจเพราะผมก็ต้องบอกก่อนว่าพอเขายืนยันว่ารถเขายังอยู่ถูกไหมฮะแต่รถพอที่คอนโดขยับแล้วนะพอไม่รู้พอรู้ป่ะคือเราก็ต้องฟ้องบอสพอด้วยเนาะเนี่ยรถคุณอะไปแล้วนะเออเดี๋ยวต้องไปถามบอสเอกนะมันเอารถคุณไปไหนเนี่ยนะฮะหรือเอาไปซ่อมให้ต่อมาเอาทีละเปลาะยังไม่จบนะฮะที่ช่องแปดไปเจาะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งน่าสนใจคืออันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยเพราะว่าคืออย่างนี้ ผมอยากเปิดคลิปของเคนโดก่อนคุณเคนโดเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาลงเรื่องราวเอาไว้เขาบอกเนี่ยมันมีแม่สาวคนหนึ่งเนี่ยไปออกรายการดังแล้วก็บอกตัวเองเป็นผู้เสียหายเอาจริงๆเท่าที่รู้มาเนี่ยคนคนนี้ไม่น่าจะเป็นผู้เสียหายหรอกเพราะที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าตัวเองเป็นแม่ข่ายใช่หรือไม่แล้วก็มีลูกข่ายเนี่ยเยอะมากเป็นพันคนได้เงินเนี่ยไปเยอะแล้วเอ้าแล้วทำไมสาวดันมาบอกว่าเป็นผู้เสียหาย
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจที่เคนโดเขาพูดขอฟังคลิปเคนโดก่อนฮะ
อัปเดตกันหน่อยนะครับทุกคนครับ อันนี้ค่อนข้างจะตกใจพอสมควรนะฮะเพราะว่ากระแสของนางฟ้าที่ไปออกทีวีรายการดังรายการหนึ่งแล้วบอกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ล่าสุดนะครับมีคนส่งหลักฐานมาว่าเธอได้ไปหลายล้านแล้ว ได้เงินจากบริษัทนี้ไปเยอะแล้วและดีดตัวเองออกมาเป็นผู้เสียหายหรือไม่อย่างไรเรื่องนี้อยากให้ชี้แจงกันหน่อยครับเพราะว่า
คุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เคนโดพูดอันนี้ผมว่าเป็นประโยชน์นะขอก่อนจะไปเคนโดนี่เพิ่งเข้ามาเสริมรถปอร์เช่ใช่ไหมสีดำเอากลับไปวงจรปิดหน่อยข้อมูลเพิ่งมาเอากลับไปนิดนึงโทษทีนะกระโดดย้อนกลับไปนิดนึงนี่นี่ล่าสุดด้านในเพิ่งแจ้งเข้ามาเขาตามไปหารถเจอแล้วอเมดูสถานที่จริงหน่อย
อืม ใช่ สีดำค่ะ ไปเจอที่อู่ไปเจอที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งค่ะที่กรุงเทพมหานครเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้คุณเบิร์ตที่ให้ข้อมูลกับเราก็บอกรถมันสตาร์ทไม่ติดจอดอยู่ใต้ใต้ถุนคอนโดมาประมาณ
อ่า
สองสาม ปีแล้วเนี่ยนะคะก็เลยต้องเอารถยกมาปรากฏว่าเราตามไปเจอน้องนัทนายตามไปเจอที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งแล้วชัดเลยว่าคันนี้คือปอร์เช่คาเยนสีดำถูกซ่อมอยู่ที่นี่แล้วปรากฏว่าถูกถอดป้ายทะเบียนรถด้วยแต่เราเจอป้ายทะเบียนนะใส่อยู่ในตัวรถเราก็เลยไปคุยกับ
เอ้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทำไมต้องถอดป้ายทะเบียนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวช่างจะเล่าให้ฟังค่ะตอนแรกเราก็สงสัยว่าเอ๊ะถอดป้ายทะเบียนต้องกันที่จะไม่ให้เห็นหรือเปล่าว่าเป็นรถทะเบียนคันไหนอะไรยังไงเราไปคุยกับช่างซ่อมที่อู่นี้ก็คือช่างพร้อมค่ะช่างพร้อมบอกว่าอ๋อคันนี้เหรอเขามีการให้รถลากมาเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมจริงๆเห็นบอกว่าเขาติดต่อมาที่อู่ให้เข็นรถนี้จากคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งเอามาซ่อมเพราะว่ารถสตาร์ทไม่ติดแบตเตอรี่ไฮบริดมันพังเสียหายตอนที่เอามาซ่อมที่นี่เห็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนเอามาแต่เห็นว่าไม่ใช่บอสเอกเขาบอกว่าเอารถมาซ่อมให้พี่ชายก็เลยคาดว่าเอ๊ะคนที่พามาอาจจะเป็นญาติหรือคนรู้จักกับบอสเอกหรือไม่
เออ เออ
ถามทางด้านช่างพร้อมบอกว่าอ้าวแล้วป้ายทะเบียนรถน่ะทำไมต้องถอดเอาไปไว้ไหนถอดตั้งแต่ก่อนมาอู่หรือเปล่าช่างพร้อมอ๋อผมเป็นคนปลดป้ายทะเบียนเองเพราะว่าตอนซ่อมเนี่ยมันเกะกะซ่อมไม่สะดวกก็เลยมีการถอดออกก่อนเดี๋ยวซ่อมเสร็จจะมีการเอาไปใส่ไว้ให้แต่น้องณัฐดนัยก็เห็นป้ายทะเบียนเหมือนกันอยู่ในรถค่ะ
อืม อ่ะไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดแต่ประเด็นก็คือเอารถมาซ่อม
อ่าเอารถมาซ่อม
แต่ว่าประเด็นไอ้รถคันอื่นที่ออกไปก่อนหน้านี้อันนี้ไม่รู้แต่ตามได้คือคันหนึ่งรถยังซ่อมอยู่นะครับยังซ่อมอยู่นะครับ
อืม ค่ะ อืม
นี่ยังซ่อมอยู่นะครับ
ค่ะ
เอ๊ะเสียงผมจะไปดังถึงแถว
เอ็กโค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปถึงแถววิภาหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ
นี่ฮะ อยู่แถวอู่นะครับคันนี้อ้าวฟังเสียงมีเสียงช่างใช่ไหม
ค่ะมีค่ะ
อ่ะลองฟังดูหน่อยสิ
เอารถมันสตาร์ทไม่ติด เขาจอดไว้นาน
วันนั้นเขาโทรมายังไงบ้างพี่
รถให้ไปไปพ่วงแบตสตาร์ทไม่ติด แต่นี่มันเป็นระบบไฮบริดไฮบริดมันมีปัญหา ส่วนมากจะเป็นผมไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะแต่จะมีพี่ผู้ชายอีกคนนึงอ่ะเขาซ่อมประจำอยู่ที่นี่อยู่
ค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกคือเขาซ่อมเสร็จเขาบอกว่าจะไปที่ไหนต่อไหมพี่
ไม่มีไม่มี
ตอนนี้
ครับผม
เสียหายนะพี่
น่าจะเป็นระบบไฮบริดนะ
เป็นระบบเครื่องยนต์
เกี่ยวระบบไอตัวชาร์จไฟของมัน น่าจะมีปัญหา
แต่เขาไม่ได้
อ่าไม่เป็นไร ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมฮะรถเสียก็เอาไปซ่อมถูกไหมฮะอีกสี่คันวันนี้เรายังไม่รู้ไปไหนถูกไหมฮะแต่ไอ้คันนี้เจอแล้วคุณผู้ชมฮะก็เสียก็ซ่อมซะถูกไหมฮะเพราะว่าตอนนี้ยังมีเวลาซ่อมก็ซ่อมซะก่อนคุณผู้ชมฮะ